กรุณา ที่เปี่ยมล้น เพื่อทุกคน ได้ก้าวตาม วอนสัตว์โลกได้เดินทาง ตามรอยบาท พระศาสดา
เสียงอ่านหนังสือพุทธกิจ 45 พรรษา รวบรวมจากพระไตรปิฎก โดยอาจารย์อาณัติชัย เหลืองอมรชัย จัดทำโดยกลุ่มกัลยาณมิตรบุญ พุทธกิจ 45 พรรษา เล่มที่ 1 พรรษาที่ 3 ตอนที่ 1 ประทับจำพรรษาณวัดเวฬุวันกรุงราชคฤห์ เหตุการณ์สำคัญในพรรษาที่ 3 ในพรรษาที่ 3 นี้ ราชคหเศรษฐี ผู้เป็นคู่เขยของท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐี เห็นภิกษุ ต้องอาศัยตามป่าตามถ้ำ จึงทูลขอพุทธานุญาตถวายวิหาร และทรงอนุญาตเภสัช5 ชนิดด้วย ทรงแสดงพระโอวาทะ จูระราหุโลวาทสูตร โปรดสามเณรราหุลที่ตามเสด็จ แต่ยังไม่บรรลุธรรม ทรงตอบปัญหานายอสิพันธกะบุตร ว่าด้วยเรื่องทางไปสุคติ และในพรรษานี้เองทรงมอบวิธีการบวช ให้กับคณะสงฆ์ ด้วยการบวชแบบยัตติจตุตถกรรม ซึ่งพระสารีบุตรได้บวชให้กับพระราธะเป็นองค์แรก พระเจ้าพิมพิสารทูลขอให้มีวันพระ หลังออกพรรษาพระมหากัจจานะ ได้ให้พระโสนกุติกันนะ เดินทางจากแคว้นอวันตี ซึ่งเป็นปัจจันตประเทศ เขตชนบท ทำให้มีภิกษุน้อย ไปทูลขอพุทธานุญาตให้ทำการบวชด้วยคณะภิกษุ5 องค์แทน10 องค์ ในดินแดนที่มีภิกษุน้อย ทรงอนุญาตการจำพรรษาอยู่ณสถานที่ใดสถานที่หนึ่ง ตลอด3 เดือนแก่พระภิกษุ เพื่อให้พระภิกษุได้หยุดพักการจาริกไปตามสถานที่ต่างๆ ซึ่งจะเป็นไปด้วยความยากลำบากในช่วงฤดูฝน เพื่อป้องกันความเสียหาย จากการอาจเดินเหยียบย่ำธัญพืชของชาวบ้านที่ปลูกลงแปลงในฤดูฝน ทรงบัญญัติเรื่องภิกษุไม่ควรยินดีในการรับเงินทอง ท้าวสักกะจอมเทพแห่งสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ได้เข้าเฝ้าที่ถ้ำอินทสาละ เพราะกำลังใกล้การกิริยา ตาย หลังฟังธรรมบรรลุเป็นพระโสดาบัน ตายแล้วเกิดใหม่ เป็นท้าวสักกะที่เป็นพระโสดาบันองค์ปัจจุบัน พระสูตรที่เกิดขึ้นในพรรษานี้ จูระราหุโลวาทสูตร พระสูตรแสดงพระพุทธโอวาท โปรดพระราหุลสามเณร ภูมิกะสูตร ทางไปสุคติ ทุคติ ไม่ได้ขึ้นกับการสวดวิงวอนของผู้อื่น โปรดนายบ้านอสิพันธกะบุตร มณิจูรกะสูตร ทรงตักเตือนเรื่องไม่ควรรับเงินทอง แก่นายบ้านมณิจูรกะ สักกะปัญหสูตร ท้าวสักกะเทวราชทูลถามปัญหาธรรม โสนโกริวิสวัตถุ การบำเพ็ญเพียรให้เหมาะสม โปรดพระโสนโกริวิสะ สถานที่ในประวัติศาสตร์พุทธศาสนา วัดเวรุวันกลันทกะนิวาปสถาน ใกล้เชิงเขาเวภาระบรรพต บนริมฝั่งแม่น้ำสรัสวดี กรุงราชคฤห์ อัมพลัฏฐิกา อยู่ด้านท้ายของพระเวรุวัน ป่าวาริกะอัมพวัน สวนมะม่วง ใกล้เมืองนาลันทาแคว้นมคธ เขาคิชกูฏ ทิศใต้ของกรุงราชคฤห์แคว้นมคธ ถ้ำอินทสาละ ใกล้เวทยิกะบรรพต อยู่ทางทิศตะวันออกของกรุงราชคฤห์แคว้นมคธ ป่าช้าสีตะวัน ป่าช้าใหญ่ใกล้กรุงราชคฤห์แคว้นมคธ เหตุการณ์ช่วงเข้าพรรษา หลังจากท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีได้ถวายวัดพระเชตวันแล้ว พระพุทธองค์ ประทับอยู่กรุงสาวัตถี เผยแผ่พระศาสนาระยะหนึ่ง แล้วก็เสด็จกลับกรุงราชคฤห์ ตามที่สัญญาไว้กับพระเจ้าพิมพิสาร สันนิษฐานว่าเนื่องจากวัดพระเชตวันยังไม่เสร็จสมบูรณ์ แต่จากการศึกษาพระพุทธประวัติ จะเห็นได้ว่าช่วงพรรษาที่ 1 ถึงพรรษาที่ 20 พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงจำพรรษาที่วัดพระเวฬุวัน กรุงราชคฤห์รวม5 พรรษา ได้แก่ พรรษาที่ 2 3 4 17 และ 20 นอกนั้นในแต่ละปีทรงเปลี่ยนสถานที่จำพรรษาไม่ซ้ำที่กัน หลังออกพรรษาก็ได้เสด็จไปยังสถานที่ต่างๆ ทั้งไกลและใกล้มากมาย เพื่อโปรดอนุเคราะห์แก่เวไนยสัตว์ทั้งหลาย จวบจนหลังพรรษาที่ 20 พระพุทธองค์จึงประทับจำพรรษาที่วัดพระเชตวันมากกว่าที่อื่น สันนิษฐานว่าเพราะกาลนั้นพระศาสนาก็ได้เผยแผ่กว้างไกลในเมืองและชนบทต่างๆแล้ว พระอรหันตสาวกผู้ทรงปฏิสัมภิทาก็เกิดมากมาย สามารถเผยแผ่พระศาสนาสอนธรรมแก่บุคคลทั้งหลายได้ สำหรับเวไนยชนผู้มีอุปนิสัยบรรลุธรรม ไม่ว่าผู้นั้นจะอยู่ในที่ห่างไกลเพียงใด พระพุทธองค์ก็เสด็จไปโปรดได้ และที่สำคัญคือ เพราะมีปัจจัยอื่นๆ ที่ทำให้กรุงสาวัตถีกลายเป็นศูนย์กลางในการเผยแผ่พระศาสนา ดังนั้นหลังพรรษาที่ 20 พระพุทธองค์ทรงประทับจำพรรษาณวัดพระเชตวัน กรุงสาวัตถีเป็นหลัก แต่หลังออกพรรษาก็ยังเสด็จจาริกไปทรงแสดงธรรมในคามนิคมอื่นๆ ทั้งใกล้และไกล ดังนี้แสดงถึงพระมหากรุณาธิคุณแห่งพระพุทธองค์ การประทับของพระพุทธองค์ไม่ได้ผูกขาดในที่ใดๆ ขึ้นอยู่กับว่าสถานที่ใดเหมาะสมที่จะเผยแผ่พระศาสนา และอนุเคราะห์แก่เวไนยะทุกชนชั้น พระพุทธกิจและเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นช่วงเข้าพรรษาที่ 3 มีดังนี้ ราชคหเศรษฐีทูลขอพุทธานุญาตถวายเสนาสนะ ตั้งแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงอุปสมบทให้พระภิกษุองค์แรกคือพระอัญญาโกณฑัญญะ จนล่วงมาสู่พรรษานี้ พระพุทธองค์ยังมิได้ทรงบัญญัติเสนาสนะแก่ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเหล่านั้นก็พักอยู่ตามโคนไม้บ้าง ภูเขาบ้าง ซอกเขาบ้าง ป่าไม้บ้าง ที่แจ้งบ้าง ลอมฟางบ้าง เป็นต้น ต่อมาในพรรษาที่ 3นี้เอง ราชคหเศรษฐี ชาวกรุงราชคฤห์ เกิดความเลื่อมใสในความสำรวมอิริยาบถ ของพระภิกษุทั้งหลาย ที่เดินมาจากป่าบ้าง จากโคนไม้บ้าง มาบิณฑบาตแต่เช้าตรู่ สมบูรณ์ด้วยอิริยาบถน่าเลื่อมใส จึงถามภิกษุเหล่านั้น จึงทราบว่ายังมิได้ทรงพุทธานุญาต ราชคหเศรษฐีจึงขอพระภิกษุเหล่านั้น ทูลถามพระพุทธองค์ เพื่อขออนุญาตสร้างเสนาสนะถวาย พระพุทธองค์ทรงอนุญาตเสนาสนะ5 ชนิดได้แก่ 1. วิหาร คือที่อยู่ เช่น กุฏิ กระท่อม 2. อัฐโยคะ คือเรือนมุงแถบเดียว ที่อยู่ที่มีที่บังครึ่งหนึ่ง เปิดให้โปร่งครึ่งหนึ่ง 3. ปราสาท คือเรือนชั้น 4. หัมมิยะ คือเรือนโล้น ที่อยู่ที่มีหลังคาตัด 5. คูหา คือถ้ำภูเขา หรือถ้ำอิฐที่สร้างขึ้น หรือถ้ำที่พอกขึ้นด้วยดิน คำว่าเสนาสนะมาจากศัพท์ เสนะแปลว่าที่นอน และอาสนะแปลว่าที่นั่ง สนธิเป็นเสนาสนะ คือที่อยู่อาศัย ที่นอน ที่นั่ง รวมไปถึงเครื่องใช้ เช่น เตียง โต๊ะ เก้าอี้ เมื่อพระพุทธองค์ทรงอนุญาตเสนาสนะแล้ว ราชาคหเศรษฐีให้สร้างวิหาร60หลัง เสร็จในวันเดียวเท่านั้น เมื่อสร้างเสร็จ ราชคหเศรษฐีกราบทูลอาราธนาพระพุทธองค์ พร้อมด้วยพระภิกษุสงฆ์ ทรงรับโภชนาหารอันประณีต แล้วกราบทูลถามพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ข้าพเจ้าต้องการบุญ ต้องการสวรรค์ จะพึงปฏิบัติอย่างไร ในวิหารเหล่านั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า ดูกระคฤหบดี ถ้าเช่นนั้น เธอพึงถวายวิหารเหล่านั้น แก่สงฆ์ผู้มาจากทิศทั้งสี่ ทั้งที่มาแล้วและยังไม่มา พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงอนุโมทนาเสนาสนะของราชคหเศรษฐี ด้วยคาถาจากพระวินัยปิฎก จุลวรรค เสนาสนะขันธกะ ดังนี้ คาถาอนุโมทนาวิหารทาน วิหารย่อมป้องกันหนาว ร้อนและสัตว์ร้าย ป้องกันงูและยุง คุ้มฝน ลมและแดด การถวายวิหารแด่สงฆ์ เพื่อหลีกเร้นอยู่ เพื่อความสำราญ เพื่อเพ่งพิจารณาและเพื่อเห็นแจ้ง พระพุทธเจ้าทรงสรรเสริญว่าเป็นทานอันเลิศ เพราะเหตุนั้นแล คนผู้ฉลาดเล็งเห็นประโยชน์ตน พึงสร้างวิหารอันรื่นรม ให้ภิกษุทั้งหลายผู้พหูสูต อยู่ในวิหารนี้เถิด พึงมีใจเลื่อมใส ถวายข้าว น้ำ ผ้าและเสนาสนะ อันเหมาะสมแก่พวกเธอผู้ซื่อตรง เพราะพวกเธอย่อมแสดงธรรมอันเป็นเครื่องบรรเทาสรรพทุกข์แก่เขา เขารู้ทั่วถึงแล้ว จะเป็นผู้ไม่มีอาสวะ ปรินิพพานในโลกนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงอนุโมทนา ตรัสพระคาถา แล้วทรงเสด็จกลับ ราชคหเศรษฐีปิติยินดียิ่งนัก การถวายข้าว น้ำ ผ้า และเสนาสนะ แด่พุทธสาวก ผู้เจริญด้วยศีล สมาธิ ปัญญา ย่อมได้บุญมหาศาล เพราะท่านเหล่านั้นเป็นผู้ทำประโยชน์อย่างยิ่ง คือตนเองก็ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ และยังแสดงธรรมอันเป็นแก่นศาสนา เป็นแนวทางไปสู่ความดับกิเลส อันนำไปสู่ความดับทุกข์ได้จริง ในพรรษานี้ นอกจากพระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงอนุญาตเสนาสนะแล้ว ยังทรงอนุญาตเภสัช5ชนิดคือ เนยใส เนยข้น น้ำมัน น้ำผึ้ง น้ำอ้อย เพื่อให้ภิกษุทั้งหลายได้เภสัชนานาชนิดในคราวอาพาธด้วย
สงสาร นั้นยาวไกล สัตว์ทั้งหลาย ต้องเวียนว่าย เวียนเกิด และเวียนตาย ลงอบาย ก็มากมี ดีหน่อย ขึ้นสวรรค์ ลงสุขกัน ก็มากมี อยู่นี้ แสน โชคดี มีรอยบาท พระศาสดา